สวัสดีครับช่อง
ไม่ตายนะ
ติว
เตอร์
วันนี้จะไปไหนครับ
โอ้ย จะไปน้ำตก
ไปน้ำตกฝนตกเลยนะเนี่ย ฟ้ามืดเลย
ใช่ฝนตกจะจอดน้ำมืด
ฟ้ามืด มีฝนตกแต่เช้า
ฝนตกเช้าเลย
8:46
แบบมูลตีถูกแล้วมันทำไมมาตก
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยไปกินข้าวเช้าเซเว่นที่ปั๊ม
เดี๋ยวไม่แล้วจะ
นี่ตั้งระยะทางมาแล้วลองดูว่าจะกี่กิโล
ห้ามติ
ใน GPS บอก103กิโล
ไอ้ต่อจีน ไว้ตายเลย
นี่ครับ
ผูกเชือก
ทีมงาน
กินยาเตรียมเยอะเลย
เต็มยศ บางอย่างนะ
เอาไปคั่วก่อน
มะกอค่ะไปขัวรสอีสานจ้ะ
ก็ บกบกคือหลายครับแต่ครับบกบก
ต้มแล้วขัวค่ะ เป็นหมกบกกับบ้านค่ะซื้อ
เฮ็ดเองบ่นี่
จ้าซื้อในบ้านค่ะผู้เฒ่าเคาะในบ้านนะคะจ้า
อ๋อ หลายแห้ง
ตัวนี้จะเป็นน้ำผึ้งปลาค่ะ อันนี้จ้าน้ำผึ้งปลา
น้ำผึ้งปลา 100%
100%เลยค่ะ
หน่อไม้ส้มอันนี้หยังครับนี่
ไม่ไต่ไม่ก่อไฟจ้ะน้ำไฟทานน้ำไฟพื้นค่ะ
อ๋อ
อันนี้จ้ะ
ไม่ไต
จ้า30ค่ะก็ละ30 บาทจ้ะ ฝากได้ค่ะ
หลายแห้งเนาะ
น้ำมันจะตกจ้ะ ค่ะเป็นมะม่วง
หมู่บ้านบักบก หมู่บ้าน ห้างโต <laughs> แม่เป้ง
ของป่าตามฤดูกาลจ้ะ
โอ้ย หลายแห้ง
อันนี้คั่วแล้วอ่ะ อันนี้ถุงเท่าไหร่ค่ะ
แบบขัวแล้วบ่มี
นี่หลัน
บ่ได้
ถึง
บ่เคยกินนี่กินบ่เป็น
ก็เนี่ยก็ต้องเอาไปคั่วเองเกาลัดลาว
หมู่บ้านบักบกเพิ่นว่าโอ้หลาย
ปักอก
ก่อนที่จะถึงรถ ป้ายน้ำตกสร้อยสวรรค์ ถึงแล้วครับ ลานจอดรถน้ำตก สร้อยสวรรค์ 106.2 กิโลเมตรจากอุบล ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วครับน้ำตกสร้อยสวรรค์
สวรรค์เลยนะเนี่ยไม่ใช่สวรรค์จีนเลยนะเนี่ย
เนี่ย 106.2 กิโลเมตรจาก
ชั่วโมง
อุบล
ราชธานี
นี่ลานจอดรถ
ลาเยอะมากบ้า
ลานจอดรถล็อกแล้ว
โอเค ไปต่อถมหมวกหน่อย
เข้ามาในซอยจากถนนหลัก
อะไร แม่ที่โทรไม่ให้หมวก
5 กิโล 5 กิโล
ไม่เอาหมวก
เราจะเดินไป
แม่น้องอยากมีหมวก
วันนี้น่าจะเข้าฟรีนะ
เอาหมวกให้หน่อย
ใช่ไหมตอง
หรือเปล่าไม่รู้
อะไรนะ
<laughs> มีร้านขายของตรงนู้น โอ้ ไอ้มันไม่ใช่แล้วอย่างนี้ อันนี้ต้องเป็นหมวก พี่ตองอันนู้นหมวกติวเปลี่ยนกัน มันหวานแหววเกิน ไปทีมงาน
จะใส่ได้เหมือนกันนี่แหละไม่ต้องเหมือนกันนี่แหละ
วันนี้เที่ยวฟรีนะครับ
จะฟรี
ปกติผู้ใหญ่40เด็ก20
ดิ
นี่ทางเดินลงไปนะครับ
โอ้โห โอ้โห
นี่
เฮ้ย
เดิ
เฮ้ยเฮ้ย
นนำหน้าไปแล้วลิงน้อย เฮ้ยอย่าเพิ่งวิ่งมันต้องเดินลงอีกนะต้องเก็บแรงไว้ ออมแรงไว้ไหนแม่กับพี่ตอง โอ้เนี่ยพี่ตองกำลังเดินตามมา นี่เด็กติวเด็กติว
ช้าไม่ได้เดี๋ยวแรงไม่
เด็กติวหอบแล้วเพราะว่าวิ่ง เดี๋ยวยังไม่รู้ยังไม่รู้ พอเดินลงทางลงแล้วมีโวยอ่ะ
จะดิบไปเลยพ่อ ทางมันดิบเราจะดิบดิ ไปแจกนะพี่โบไปแจก
นี่บรรยากาศทางเดิน
ไปแจก
เป็นน้ำตก
พ่อไปแจก ไม่เตรียมเหมือนเลยสักอย่างเลยพ่อ
เสียงอะไร
ไปดู ไอ้พี่จะที่ตาทำไมมาช้าตัวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้ไก่เรียกไปได้คอยด้วย
บรรยากาศทางลง มีกอไผ่ อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไอ้จะโดดเฉยๆพ่อ
เก็บแรงไว้เดินลง
อารมณ์จำเลยพ่อจำเลยนะ
เดินลงแล้วต้องเดินขึ้น
เขาจะโดดเอ๊ะ
ลิงลิงลิง
โอเค พ่อมีหิวไหม
หิว
เดี๋ยวนั่นแหละค่ะ
เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกิน
โอเค
โน่นทางลง โอ้มีคนขึ้นมา เมื่อกี้เพิ่นบอกว่าน้ำตกกำลังใสสวย เพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นได้กลับแล้ว 11 โมง ถึงแล้วนะครับน้ำตกสร้อยสวรรค์
ไม่ไหว
พาเด็กๆมาเที่ยวครั้งแรกพ่อกับแม่ก็มาครั้งแรกเหมือนกัน อยู่อุบลแต่ไม่เคยมาเลย
โอ้โหช่วยกันหนุกในวันนี้
ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วไม่เคยมาเลย มาครั้งแรกพร้อมกับลูกนี่แหละ บอกอย่างไม่อายนี่น้ำตกสร้อยสวรรค์
เออ
มันมีจุดชมวิวอยู่นะ ไปถ่ายจุดชมวิวก่อน แล้วมีทางเดินลงนี่ทางเดินลงก็อยู่ทางนี้ จุดชมวิวนะจุดทางโน้น
ได้อยู่พ่อ พ่อมันจับได้อยู่รอบนึงเหรอพ่อ
ครับที่พี่เขาเดินไปอ่ะ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
พ่อนอนได้เสียแล้วพ่อ
บรรยากาศร่มรื่นมาก
ได้รอบนึงเหรอพ่อ เอ้ท่านเหรอ
ถ่ายรูปที่ป้ายก่อน
ป้าจะติด
โอ้ เห็นภูเขาไหมติ้วนะ
มีสัญญาแล้ว
สวยสวย ไม่มีสัญญาณไลฟ์สดเลยเหรอพี่ตอง ถ่ายรูปกับป้ายน้ำตกก่อนนะครับ ให้วัยรุ่นถ่ายก่อนให้วัยรุ่นถ่ายก่อน เปิดแมสไหม
เอาแม่ออกก็ได้นะ
เอาแมสลงเอาไว้ใส่ค้างไว้ นี่ทางเดินลง
เอาออกจากหูเลยลูก
ไม่จะไปโควิด
เป็นล้อในป่า
ไม่ใช่ดู
หนึ่งสอง
จะไปน้ำมูกอยู่
ยิ้ม ยืนบ้าง
เก็บภาพกันก่อนนะครับ
ยืนบ้าง
วัยรุ่นเก็บภาพกันก่อน
เออหันหน้ามาดิ action ยิ้ม ตอนนี้ยิ้มปวดอึ
ไปเดินดูจุดชมวิวมาพ่อจับ
โอ้ย ตัวนี้เยอะมาก
อุ้ยเห็นน้ำตกแล้วไปดูตอนจุดชมวิวกันก่อนนะครับ จูงหมาน้อย หมาน้อยติวเตอร์
น้ำเนี่ย
เนี่ยทางนี้ เห็นแล้วน้ำตกนู่น
ไม่ช่วยลงน้องพ่อมันจะเสีย
ค่อยๆลง อันนี้ยังไม่ใช่ทางลงนะเดี๋ยว อันนี้เป็นจุดชมวิว
โอเคมาชมวิวแป๊บนึงนะพ่อ
ทำดีมากเลย เอาสาวๆเก็บภาพกันอยู่นะครับข้างบนมา
ในวัน
เราไปเก็บภาพข้างล่างกัน
จะไม่ภาพจ้ะ โอเคตรงนี้ฉันจะ ผมไม่ได้จะไม่ได้ใช้จ้ะ มันแค่จากวันที่โดดเลยอ่ะ วันที่โดดแบบ
<laughs>
ชื่อแบบเนี้ย
เออ
มันเหมือนวันที่โดดเลยไปบ้าน
อุ้ย สวยจังเลย
พ่ออะไรอยู่ตรงนั้นพ่อ
สวยไหมลูกลงนั่งลง
แล้วตายที่ยอดเดียว
นี่ครับน้ำตกจากจุดชมวิว
เดี๋ยวหน้าแล้วว่าที่
สวยมาก
พ่อมันเหมือนวันที่โดดเลยอ่ะพ่อวันที่โดดแบบชื่ออ่ะพ่อ เราจะโดนยังไงทีนี้อ่ะพ่อ
เดี๋ยวซูมดูสิซูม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 
เราจะโดนอะไรทีเนี้ย
ค่อยๆซูมดูน้ำตกโอ้
เราจะโดนอะไรเนี่ยพ่อ
สวยมาก
โอ้สวยมากเลย
เนี่ยซูมดูซูมดูนะครับ
อันนี้ผมดูได้บ้างเขาอยู่ที่ล่า
ซูมดู
เขาจะลอง อยู่เคชินใจ
พี่
นะ
พี่
สวยนะครับ
ขอถ่ายรูปกัน
พี่
ไงบ้างครับ
รู้สึกมันจะได้หัวที่มันอ๋อแต่ที่
เหมือนได้หอบขึ้นมาเลยเหรอ นี่สวยงาม
อยากให้ดูหน่อย
ซูมให้ดูน้ำตก
เป็นไง
ไหลลงมาเป็นชั้นๆ
แล้วแต่อยากได้ ก็แบบโดนแล้วว่า
แม่ถ่ายของหนูไว้ค่ะนะ
ไม่เอา
แม่ถ่ายกับแม่ไหม
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวต่อไปเราจะเดินลง
ตัวนั้นลั่นเนี่ย
ต้องถ่ายป้าย
เดินนี่ทางลงน้ำตกสร้อยสวรรค์อยู่
เก็บเบี้ยแบบน้องสาว พ่อดอยที่ตอน
นี่ครับทางลง
พ่อดอยที่ตอนเหรอ ดอยเดียว
มาแล้วมาแล้วโอ้ย มันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
ไม่ใช่มันจะไม่เกี่ยวนะ
เออมา
ไม่ใช่
ไป
รู้สึกมันจะใช้
ทางลง
วันพีเลย
มีราวจับ
มีดูทะเลที่จะไป ทะเลวันพีด้วย
นี่แหละตรงนี้ชันสุด ก็ค่อยๆเดินไป
พ่อจะกินตูด จะกินตูดจะกินตูด
ปัญหาก็คือ
จะกิน
ดูยืนก่อน ปัญหาก็คือดูใส่กางเกงมาแล้วเป็นกางเกงแฟชั่นนะครับ โอ้โห
จะกินตูด
แล้วมันก็หลุดตูดนะครับมันไม่ใช่กางเกงยืดที่แบบจะมาปีนเขาอะครับโอ้ มันก็ตลกดีนะ
แม่จะ
โอ้ค่อยเดินงึดเหมือนกัน อันนี้ก็ชันหน่อยนะครับ ไป น้ำตก น้ำหยด
ไอ้น้ำเยอะใช่จ้ะ
นู่นน้ำตก
น้ำเยอะ น้ำตกไม่ใช่น้ำเยอะ น้ำเยอะ
นี่ผ่านจุดที่ชันที่สุดแล้วนี่น่าจะชันที่สุด
จับหน่อยดิ
ก็จับอยู่ อ้าวสลับข้าง จับข้างโน้น ไป
ถ้าจะดับชาดินะว่ะ น้องใบบัว อาเชอะไรจะเหนียวพ่อบ้าบอ
นี่ทางลง
อาดูอะไรตั้ง
ก็ยังดีนะนี่เป็น เพิ่นเทซีเมนต์มันก็ไม่ลื่น
พ่อจะตีตูด
หลุดถ้าเป็นหินธรรมชาติก็จะลื่นกว่านี้
จะตีตูด จะตีตูด จะตีตูด
หลุดตูดอีกแล้วโอ้โห กางเกงก็ขาดโอ้ย
มันปรับได้เอวอ่ะ
เอาปรับให้ใหม่หน่อย
แบบนี้เลยเลย
นี่ครับบรรยากาศ ทางเราเดินลงมา
ไหน
เนี่ย
กอไผ่ ไผ่ธรรมชาติ มีหน่อไหม
พ่อ
จะหล่อเกินมาเที่ยวน้ำตกโอ้
ไปต่อที่แบบนั้น
ก็งึดก็อะไรอยู่
ก็ต่อไม่ได้
มาเดินลงมา นี่นะครับทางเดินลงน้ำตก มีราวเหล็ก
อ๋อรอนอนด้วยจี
ให้จับ แล้วก็ขั้นบันได ก็ไม่ยากไม่สูงเท่าไหร่หรอก
อ๋อรอนอนที่ดีเขาต่างลงมาแล้วก็จะไปอีก
เอามาเดี๋ยวจะจับมือ
เกิดอาการบ่นแล้วนะ
ถ้ากางเกงไม่หลุดตูดนี่ก็ไม่เท่าไหร่หรอก
เราจะหลุดแล้วว่ะ
กางเกงหลุดตูดก็ต้องหยุดแต่งตัวอีก ถึงแล้วนี่ โอ้ย
เปลี่ยนอะไรเดี๋ยว บ้าหมอ บ้าหมอ
ถึงแล้ว
แค่พ่อจะได้เนี่ยพ่อ
นี่ ลงไปอีกหน่อยนึงก็ไม่ชันมากครับ
ว่าที่เจ็บไอู้ตาโบโหใช่ไหม
ด สาวๆก่อนสาวๆถึงไหนแล้ว โอ้เดินสบายแล้วพี่ตอง โอเคเดี๋ยวไปถ่ายตรงจุดโน้นก่อนลงไปถึงก่อน
พ่อถามไม่เด็ พ่อถามไม่เด็ทำไมพ่ออยู่
น้ำตกสร้อยสวรรค์น้ำลึก2 เมตร
โอ้โห โอ้โหแล้ว
สถานการณ์น้ำปลอดภัย ถึงแล้วครับน้ำตกสร้อยสวรรค์
พ่อดูหน้าสีหน้าเนาะแต่เดี๋ยวว่า
นู่น ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยคือมุมโน้นนะ
พ่อดูสีหน้าเนาะแต่
ถึงแล้วนะครับน้ำตกสร้อยสวรรค์เย้ติ้วติ้วติ้ว
จะหวานเลยเนี่ย
โอ้โหท่านั่งในแบบ
จะหวานเลยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่จะหวานแล้วจ้ะ
สวยไหม
หวานเนี่ยน้องบอกว่ามีอะไรว่าจะฆ่า
ลื่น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 
พ่อเสียงมันจะฆ่า บ้าบอ แม่เราบ้าบอ ตกมาตรงนี้นะ
สวย
ฆ่า ไป จะมาได้ไข่ดีกว่า
เดินไปแล้วเดินไปแล้ว
ไอ้ไข่ โอ้ยกลับบ้านไปแล้ว ก็จะ แค่ฆ่าอย่างนี้ก็
หิวเอามากินที่ลูกเอาขนมมากิน
ไม่ว่าหนี ไม่แบบแก จริงไหม อืม
ที่ถ่ายที่เห็นจากจุดชมวิว
ถามพี่ตองก่อน
พี่ตองเป็นไงบ้างประทับใจไหมชอบไหม มาอีกไหมปีหน้า <laughs> เอายังไงเนี่ย เอาติวชอบไหมครับ มาอีกไหม รี่เร็วรี่แล้ว อ้าวแม่ ชอบไหม
น่าจะมาอีกนะปีหน้า ชอบค่ะ
มาครั้งแรกชอบ
สวย
ไม่เบื่อ ไม่เบื่อ
สวยสวยสวย
ไม่เบื่อ
หลังจากเก็บภาพเสร็จนะครับก็จะเดินขึ้นแล้วนะครับทีนี้ สมาชิกส่วนมากก็ชอบนะครับ ชอบถูกใจบอกมาอีก ปีหน้ามาอีกหรือไม่ก็ไม่แน่อาจจะยังไม่หมดฝน กันยาตุลาอาจจะมาอีก เติมพลังเติมน้ำแล้วก็เดินขึ้นนะครับทีนี้ ค่อยๆเดินขึ้น
ถ้าไปไหนอีกรอบหนึ่งนะพ่อ
ไปกินข้าวก่อน
โอ้ยไม่ต้องถ่ายคลิปอะไรแล้วพ่อ
ทำไมอ่ะ
ปิดคลิปเลยพ่อตอนนี้
อ้าวก็ถ่ายให้คนอื่นเขายังไม่มาให้เขาดูไง ว่าทางขึ้นลงเป็นยังไง บรรยากาศเป็นยังไงดีไหมพ่อก็ดูก่อนที่จะมาเนี่ยพ่อก็ดูคลิปเขาเหมือนกัน ทางขึ้นลง ชันแล้วนี่
โอ้ยทำไมตู้
เรื่องของเรื่องคือมีคนขี่หลังไง เหนื่อยเลย
พ่อว่าวิธีช้าไปดันน้ำไปด้วยทำไมน้ำมันหมดเร็ว
นี่ ชันที่สุดแล้วตรงนี้เนี่ย
พ่อ
นี่ก็ถึงแล้วนี่เนี่ยอีกนิดเดียว
ไม่ใช่
แล้ว
ช้ามาได้แต่ไหม ช้ามาได้แต่ไหม พ่อ
นี่มานั่งข้างบนนี่
แม่ พ่อ
<laughs> มี จะถึงแล้ว
อีกนิดนึง
มา
มีกล้วยดิ ก็มาแม่มากล้วยที่ได้
ท่องเที่ยวเด็กนะครับมาเที่ยวน้ำตกกับผู้ปกครอง ส่งขาดมากเลยนะครับก็เลยถามว่ามันไปเกี่ยวกับกอไผ่ตอนเดินขึ้นหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ
มันเป็นยังไงครับ
ไม่ใช่แม่ซื้อมาเอามาให้หรือว่าเนี่ยหรือว่าแม่ไปเกี่ยวหรือว่าให้มาหัดดูนี่หน้าหรือว่าต้องมาเย็บมาหรือว่าไงแต่เรามันจะมีให้รู้ดิ
เอาเหรอครับนึกว่าเมื่อกี้เห็นมีกอไผ่ตอนเดินลงไปอ่ะนึกว่ามันไปเกี่ยวกับกิ่งไผ่เห็นขาจะแบบโอ้โห
ให้รู้นะ เจ๊ขาเฉยๆครับ
เอาเหรอมันเป็นกางเกงแฟชั่นเหรอครับ
แต่ไม่ใช่เฉยๆไม่ได้มาขาด
โอ
เอาไม่ขาดมันจะแยะออกมาเลยว่ามันจะแยะออกมาเลยว่า
้ โอ้ใน ไหนข้างหลังมีอะไรครับกระเป๋าเตรียมอะไรมาบ้างครับมาเที่ยว
ให้ดูสักหน่อยให้ดูเปิดกระเป๋าดูดิ
โอ้โหมีอะไรบ้างครับมีขวดน้ำมีขนมมีเสบียง เพียบเลย เป็นยังไงบ้างครับมาเที่ยวน้ำตกสร้อยสวรรค์ครั้งแรกเป็นไงครับชอบไหม สวยไหมครับ
สวยแม่
สวยมากแล้ว ชันไหมทางเดินขึ้นลง
ก็เตะมันได้ไม่ช้าเท่าไหร่อะมีชาเหนือที่มันชาที่เหนือ
อ๋อ
แต่นี่จิ
จะเชิญ นักท่องเที่ยวทางบ้านหรือผู้ที่ไม่เคยมานี่จะเชิญชวนยังไงครับ
แต่เพื่อจะคือเอาตะเบียมาเตะกระเป๋าเลย
อ๋อ แล้วเป็นยังไงครับน่าเที่ยว มาเที่ยวได้ครับที่อุบลราชธานีอำเภอโขงเจียม
ไปได้แค่ใช้ ABS อะไรเราไม่รู้ ABS มันแบบหมด
มาไม่ถูกก็ถามทางเอามันมีป้ายบอกตลอดมาทางอุทยานแห่งชาติผาแต้ม
มันมี
เลยผาแต้มเลยทางเข้าผาแต้มมาก็ มีป้ายบอกน้ำตกสร้อยสวรรค์มาเลย เดี๋ยวเข้าซอยมา5 กิโล
อาทิโมจิ
แล้วก็จอดรถไว้แล้วก็เดินมา200 เมตรวันนี
วัน้
เข้าฟรีวันนี้
นี้รับฟรีโชคดี
อุทยานแห่งชาติเปิดให้เข้าชมฟรีนักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่น้ำสวยใส
ฟรี ใช่แล้วจ้า
น่าเล่น
หิว
หิว
แม่ทำไมพ่อถาปลาเลือดตุดหน่อยทำไมหิว
นี่นะครับมีนักท่องเที่ยวมากำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ เหนื่อยมากเดินขึ้นแค่นี้เหนื่อยมาก
มีคนนึง
ไม่ค่อยได้เดิน
มีคนไปรับอยู่คนหนึ่ง
แต่สัญญาณเน็ตนี่เป็นยังไง
ให้ดูดิ
มีไหม
<laughs>
กากบาทเลย
พ่อ ไม่ต้องไปรับแม่เลยพ่อคนนี้เลย
ไปรับแม่ขึ้นมาเหรอ
ใช่
โอ้ แต่
น้าไม่ได้ต้นน้ำมาพ่อถ้ามามีป้ายอะพ่อ
อ๋อเยี่ยมรับใกล้ๆนี่เอง
ต้นหนึ่ง
จบคลิปจบคลิป ฝาก
ป่าจุดได้จะจัดเสียงนี่ดีอ่ะจะได้ใช้ได้ด้วยละ
สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับด้วย
บอย
บ๊ายบายสวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับทีละ
บอย